ว้าว
เฟิร์นแม่หมดแรง สวัสดีเถอะ เฟิร์น
เป่าไม่เป็นอ่ะ
โอ้โห ใหญ่มากเลย
ไม่สามารถเดี๋ยวเราหาวิธีการ
ตกลงเราจะมาเป่าลูกโป่งเหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามีลูกโป่งยักษ์ที่ก็ยักษ์อยู่นะคะ
นี่
อยู่สองลูกด้วยกัน
เอามาทำอะไรดีเป่าคงไม่ไหวเป่าไม่ขึ้น
เหนื่อยต้องเอาเครื่องเป่ามาเป่าอะก็จะเอาเป่าอย่างนี้นะคะ
งั้นมาทำสลามใส่
สี
สี ใส่ลูกโป่ง
<laughs>
แทนที่จะเป่าใช่ปะ
ใช่
แล้วเราก็จะได้ลูกโป่งยักษ์สลาม
ลูกโป่งสลามยักษ์
แล้วแม่มีนี่เฟิร์นรู้จักปะ
สวิงตกปลา
<laughs> ใช่สวิงตกปลา ตาข่ายตกปลาจากเอามาจากสวิงแม่มีสองอันเราทำแข่งกันคนละอันดีไหม
เอามาตกปลาแข่งกันเหรอคะ
ทำไอเนี้ยแม่เห็น เขาทำกันอ่ะเขาเรียกอะไรนะที่เฟิร์นเล่นเล็กๆอ่ะบีบอ่ะ
เฟิร์นไม่รู้แต่เฟิร์นเรียกมันว่าไข่กุ้งยักษ์
ฝรั่งเขาเรียก stress ball โอเคโอเคเรามาทำสลามดีกว่าลูกโป่งยักษ์หลบไป
เฟิร์นอยู่ทีมสีฟ้า
แม่อยู่ทีมสีชมพู
ทำกันเลย
ขอน้ำยาสลามบ้างค่ะแม่ขวดใหญ่เลยเร็วดี เดี๋ยว
อยู่ระวังมันตกโต๊ะนะ
ข้างล่างยังเหนียวอยู่เอาน้ำยา
อ่า ใส่น้ำ
อืม
ให้แดงนิดหนึ่ง
โอ้เด้งดิ้ง
น่ารัก มันใหญ่เต็มไม้เต็มมือมากเลย
มันใหญ่ดิ โอ้หยำแบบสนุกมากเลยฟินมากเลยอะ
เนื้อดีด้วย
ว้าว
<laughs>
นี่นะคะก็จะเอาสลามยักษ์ของเฟิร์นใส่ในลูกโป่งยักษ์ของเฟิร์นกันแล้วค่ะ
โอ้
เฮ้ย
ไหน
มันต้องใช้พลังเยอะหน่อย
ไหนไหนไหน
มันจะเป็นสีเขียวนี่ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
อ้าวมาแล้วครับ
มันจะออกได้ไหมคะอุ้ย
เอาโอ้สวิงแล้วมาครับสวิงน้องเฟิร์น
เตรียมพร้อมรับระเบิดปรมาณู
เบาๆนะครับ
กดดูค่ะ เฟิร์นค่ะแม่จับไว้ให้ค่ะ เราได้บอลเด้งดึง พอดีว่าตอนแรกเราตั้งใจจะทำ stress ball แล้วทำไมมันไม่สำเร็จนะ
มันบีบไม่ออก
เพราะว่าสไลม์เราแข็งไป มันต้องทำสไลม์ให้เนื้อนิ่มแบบนี้เนาะ
นี่
โอ้แต่ของน้องเฟิร์นก็ได้นี่เปลี่ยนสีเลยใช่ไหม
ก็
เห็นไหมของเฟิร์นเห็นชัดเลย
จะขายแล้วก็ไว้ ทำในคลิปต่อไป
ดูสิคะสวยอ่ะ
ของแม่ยิ่งเนื้อแข็งกว่าน้องเฟิร์น
นี่นะคะมันก็ได้สกุชชี่ water มาค่ะ
ค่ะของแม่ก็บีบนุ่มมากเลยค่ะ
เป็นที่ชกมวย
ใช่เป็นโล่กันชกด้วย
เหมือนเลย
เป็นบอลเด้งดึง
ของเฟิร์นก็เป็นนี่
บอลเด้งดึง
มันมีสไลม์อยู่ข้างใน
ของแม่เนื้อแน่นแล้วก็บอล
นี่
ลูกโป่งก็จะ
มีสไลม์อยู่
หนาด้วย
ดูนะคะ1 2 3
เดี๋ยวผมช่วยน้องเฟิร์นบีบหน่อย
โอ้เค้นสนุกมากเลย โอ้โห โอ้สโลว์คลายตัวสิ
สำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นกับแม่ติ๋มนะคะก็ต้องขอลาไปกันแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้ Pink Fairy Creation
ให้ พี่แอชั่นด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าชอบ ยังไงก็อย่าลืมเม้นใต้คลิปด้วยนะคะ